สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็เป็นความคืบหน้าในเรื่องของการกำหนดค่าใช้จ่ายในการรักษาผู้ป่วยโควิด สิบเก้า กรณีเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยคณะรัฐมนตรีในการประชุมเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเขาได้มีมติเห็นชอบหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขในการกำหนดค่าใช้จ่ายในการดำเนินการรักษาผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตกรณีโควิด สิบเก้า นะครับแล้วก็จะมีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับสำหรับในรายละเอียดเนี่ยนะครับ เป็นหลักเกณฑ์ที่มีการปรับปรุงขึ้นนะครับ สำหรับผู้ป่วยโควิดที่ไม่มีอาการอาการไม่รุนแรงหรือที่เราเรียกกันว่าผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวเนี่ยนะครับเขาก็จะไม่นับเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตแล้วนะครับแต่ว่าสามารถที่จะเข้ารับการรักษาได้ฟรีเหมือนเดิมนะครับในโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับก็คือจะต้องรักษาในโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับ เช่นสิทธิ์หลักสิทธิ์ประกันสุขภาพถ้วนหน้าสิทธิ์ประกันสังคมสิทธิ์การรักษาพยาบาลของข้าราชการนะครับแล้วก็แนะนำให้การดูแลเป็นแบบ Home Isolation หรือ เอช ไอ หรือการรักษาที่บ้านหรือ Community Isolation ซี ไอ นะครับศูนย์ในศูนย์พักคอยในชุมชนหรือ Hotel Isolation นะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นกรณีผู้ป่วยที่มีอาการไม่รุนแรงนะครับเป็นผู้ป่วยกลุ่มสีเขียวเพราะฉะนั้นในกลุ่มสีเขียวเนี่ย ก็จะรักษาได้ตามโรงพยาบาลตามสิทธิ์ของแต่ละคนนะครับก็คือสิทธิ์บัตรทองบัตรประกันสังคมสิทธิ์ข้าราชการแล้วก็แนะนำให้รักษา รักษาที่บ้านรักษาในศูนย์พักคอยนะครับหรือ Hotel Isolation นะครับ ทีนี้ ต่อมาเนี่ยสำหรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ที่แพทย์ได้วินิจฉัยว่าเข้าเกณฑ์วิกฤตฉุกเฉิน นะครับซึ่งเป็นไปตามเกณฑ์ที่สถาบันการแพทย์ฉุกเฉิน แห่งชาติได้กำหนดแนวทางและเกณฑ์ประเมินคัดแยกระดับความฉุกเฉินเอาไว้แล้วก็คือผู้ป่วยในกลุ่มสีเหลืองและสีแดงนะครับตรงนี้เนี่ยให้สามารถเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลได้ในโรงพยาบาลทุกแห่งนะครับโดยไม่กำหนดระยะเวลาใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก โดยสิทธิ์ที่ การ ปรับปรุงนี้เนี่ยเรียกว่า ยู เซป Plus นะครับซึ่งสิทธิ์ดังกล่าวนี้จะเปิดโอกาสให้มีการ ส่งต่อผู้ป่วยฉุกเฉินรุนแรงเนี่ยจากโรงพยาบาลหนึ่งไปเข้ารับการรักษาใน ไอ ซี ยู ของอีกโรงพยาบาลได้ภายหลัง เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก ซึ่งดีกว่าโรคอื่นๆที่เข้าตามนิยามเจ็บป่วยฉุกเฉินวิกฤตนะครับก็หมายความว่า ถ้าแพทย์วินิจฉัยว่าเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตสีเหลืองหรือสีแดงนะครับท่านสามารถ เข้ารับการรักษาโรงพยาบาลทุกแห่ง นะครับ ทีนี้สำหรับ ในสาระสำคัญหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขที่กำหนดค่าใช้จ่าย นะครับในการดำเนินการผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตเนี่ยก็คือกำหนดให้สถานพยาบาลเนี่ยต้องจัดให้มีการรักษาพยาบาลโดยฉุกเฉินนะครับที่เป็นสีเหลืองสีแดงเนี่ยให้สถานพยาบาลจะต้องกำหนดให้มีการรักษานะครับเพื่อให้พ้นจากอันตรายตามมาตรฐานวิชาชีพและขีดความสามารถของสถานพยาบาลโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับในการที่จะไปเรียกเก็บค่ารักษาพยาบาลเพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการดูแลรักษาและให้สถานพยาบาลเนี่ยแจ้งต่อกองทุนของผู้มีสิทธิ์ ที่ได้รับการรักษาพยาบาลตามกฎหมายว่าด้วยหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือกฎหมายว่าด้วยประกันสังคมหรือกฎหมายว่าด้วยเงินทดแทนหรือจากส่วนราชการองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นรัฐวิสาหกิจหรือหน่วยงานอื่นของรัฐทราบโดยเร็วนะครับนี่คือ ในหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการรักษาโควิด สิบเก้า ซึ่งเขาจะเริ่มใช้ตั้งแต่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับสรุปอีกครั้งหนึ่งนะครับก็คือถ้าเป็นผู้ป่วยในกลุ่มสีเขียวที่อาการไม่รุนแรงเนี่ยนะครับก็ให้รักษาได้ในสถานพยาบาลตามสิทธิ์เช่นบัตรทองบัตรประกัน สิทธิประกันสังคมสิทธิข้าราชการนะครับและให้รักษาให้รักษาในลักษณะของรักษา Home Isolation รักษาที่บ้านในศูนย์พักคอยหรือ Hotel Isolation ส่วนผู้ที่เข้าเกณฑ์วิกฤตนะครับเป็นผู้ป่วยฉุกเฉินวิกฤตเนี่ยสีเขียวสีเหลืองหรือสีแดงนะครับให้รักษาในโรงพยาบาลได้ทุกแห่งในระยะเวลา เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรก โดยสิทธิ์นี้เรียกว่า ยู เซป Plus นะครับซึ่ง สามารถส่งต่อไปโรงพยาบาลตามสิทธิ์หลังจากที่รักษาใน เจ็ดสิบสอง ชั่วโมงแรกฟรีนะครับนี่ก็เป็นหลักเกณฑ์ที่เขาจะเริ่มใช้เกี่ยวกับการรักษาโควิด สิบเก้า ตั้งแต่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปนะครับซึ่ง ข้อมูลนี้นะครับเผยแพร่โดยศูนย์ข้อมูลโควิด สิบเก้า นะครับ